สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้ฉันจะแก้ปัญหาที่เผชิญอยู่ยังไง มาดูใบสุดท้าย ฉันจะแก้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ยังไง มีด้วยกัน3ใบ มีให้เลือก3ใบ 1 2 3ฉันจะแก้ ปัญหายังไงในตอนนี้ now มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการจะบอกอะไรกับคุณ ทีมที่1 Take no offense บางครั้งอ่ะ ยิ่งรักมากก็ ยิ่งแพ้ โดยเฉพาะ การมอบความรักให้กับคนที่ ไม่คู่ควร ยิ่งรักมากก็ยิ่งแพ้ การมอบความรักให้กับคนที่ ไม่คู่ควรอ่ะ เมื่อคุณมีความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิตใจ สิ่งเนี้ยมัน เข้ามา เปลี่ยนแปลงนะ ไพ่มันบอกว่าเมื่อคุณน่ะมีความทุกข์เข้ามาในจิตใจอ่ะ สิ่งเนี้ยมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ย ให้มันมีสีสันขึ้น คุณปรารถนาที่จะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน คุณอยากเป็นที่ยอมรับในสังคม ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ ไพ่บอกว่าการที่คุณมายืนอยู่ณจุดเนี้ย มันก็เป็นไปด้วยแรงของ กฎแห่งกรรม ด้วยกฎแห่งกรรมอ่ะ มันทำให้คุณเนี่ยมาอยู่ในจุดเนี้ย ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย ฟังเพลง ให้คุณอะฟังเพลง แล้วก็พยายามทำงานให้มาก อย่าฟุ้งซ่าน ไพ่บอกว่าคุณอะจะเดือดร้อนจากคนอายุมากกว่า ไพ่บอกว่าให้คุณอะนอนหลับพักผ่อน คุณอาจจะเป็นตัวตลกในสายตาของใครหลายๆคน แต่คุณน่ะจะเป็นตัวตลกที่ประสบความสำเร็จ และทำให้คนที่หัวเราะเยาะคุณ อับอาย คุณจะ ขึ้นสู่จุดสูงสุดของอาชีพ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอแค่คุณเนี่ยมีจิตใจที่หนักแน่น เหมือนเครียดจนปวดหัวเลยเนาะ นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของหายนะทางด้าน การเงิน นี่ไม่ใช่จุดที่สิ้นสุดของหายนะทางด้านการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตจากความสามารถของคุณ ความสามารถและเซนส์สัมผัสที่ ทรงพลังคุณน่ะมีสิทธิ์ที่จะ ถูกหวยได้เงินก้อนโตจากความฝันด้วยนะ ด้วยเซนส์สัมผัสที่ทรงพลังของคุณน่ะ คุณจะหาเงินได้ จะมีคนมาจ้างงานคุณ สิ่งที่จะช่วยคุณได้ก็คือ คุณต้องเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ไพ่บอกว่าใบเนี้ยกับใบเนี้ยเอ๋มองว่าให้คุณทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด่วน ให้ท่านรีบทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด่วน แล้วความมั่งคั่งร่ำรวยจะมาเยือน ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน คุณอาจจะรู้สึกเป็นกังวล รู้สึกกลุ้มใจ รู้สึกปวดหัว สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย ต้อง แบบ เครียดจนนอนไม่หลับอ่ะ ไพ่มันบอกว่าเนี่ยให้คุณทำบุญนะ ทำบุญให้ผีอ่ะ ให้คุณน่ะตั้งใจทำงาน ในอนาคตเนี่ยจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยรออยู่ ปัญหาของคุณน่ะจะได้รับการแก้ไข ในอนาคตเนี่ยท่านจะ สมหวังในความรักนะ คุณจะได้ พักผ่อน เมื่อมีความรักนะ มันก็มีทั้ง สมหวังและไม่สมหวัง คุณอาจจะ ไปชอบเขาและเขาโนคุณ หมายความว่าท่านที่เลือกไพ่ทีมชุดที่หนึ่งเนี่ย 50% น่ะ มันก็จะมีทั้งคนที่ เนี่ยแห้วปาร์ตี้แห้วหวาน คนที่เลือกทีมหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะ จะมีทั้งคนผิดหวังแล้วก็คนที่สมหวังอะ่ะ แต่คำแนะนำจากไพ่ก็คือว่าให้คุณนอนหลับพักผ่อนเยอะๆ คนไหนที่เขาไม่รักคุณน่ะ ให้คุณปล่อยไป เพราะว่าคุณน่ะเป็นเพนกวินเผือกในหมู่เพนกวินดำ คนที่จะเข้าใจคุณน่ะน้อย เพราะคุณมีความแตกต่าง different น่ะ ไม่เหมือนคนอื่น ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย ควรระวังพวกมิจฉาชีพ ระวังโจร ควรอยู่ใน safe zone แล้วคุณเนี่ย ถ้าคุณอยู่ใน safe zone ของคุณน่ะ คุณจะปลอดภัยและชีวิตของคุณน่ะ ก็จะมีความสุข คุณควรระวังพวกเนี่ย มิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โจร คนที่จะรักคุณน่ะ เขาต้องยอมรับในสิ่งที่คุณน่ะ เป็น เพราะคุณเกิดมาไม่เหมือนใคร จบค่ะ เรามาดูทีมที่สองนะคะ Say I am sorry ขอโทษ ฉันอยากขอโทษ ไพ่ขึ้นดีอยู่นะ ไพ่บอกว่าเนี่ยนะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย มันจะเป็นการเนี่ยเป็นวิวัฒนาการนะ มนุษย์จากมนุษย์ยุคถ้ำอ่ะ ก็พัฒนามาเป็นยุคหินเก่า แล้วก็ยุคหินใหม่ ปัญหาเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยฉลาดขึ้น ปัญหาที่คุณเผชิญเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย เข้มแข็งขึ้น ในด้านความรักเนี่ยคุณน่ะต้องทำใจหน่อย เพราะว่าคุณไปตกหลุมรักคนที่ เอาแต่ใจตัวเอง และเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก นั่นหมายความว่าคุณน่ะมีคู่แข่ง คุณมีคู่แข่งในเส้นทางความรักนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เพศตรงข้ามเนี่ยเขาก็มองเหมือนคุณน่ะ เป็นผ้าที่มีตำหนิ คุณอาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้นะ แต่เพศตรงข้ามอ่ะเขาก็มองว่าคุณน่ะ เป็นผ้าคีริ้วเน่าๆ เขาไม่ได้มองเห็น เงาะทองในตัวคุณ คุณอาจจะเป็นแบบสวยซ่อนรูปอ่ะ เหมือนกับว่าเพศตรงข้ามเนี่ยเขามองคุณแค่ภายนอก เขาไม่ได้เห็นถึงความสวยงามภายในของคุณน่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยผิดหวังในความรักหลายครั้ง เป็นเพราะว่าเพศตรงข้ามมันตาไม่ถึง คุณเหมือน สังทอง ข้างนอกเป็นเงาะ ข้างนอกอ่ะเป็นเงาะ เป็นนิโกผิวดำ ข้างในเนี่ยรูปทองงามอลาม คุณเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งนะ และคุณเป็นคนที่บ้างานด้วย แต่เพศตรงข้ามก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ เขามองคุณแบบเหมือนมีตำหนิ เขามองคุณเหมือนผ้าที่มันมีตำหนิหรืออะไรสักอย่างอ่ะ ทั้งที่จริงๆอ่ะ คุณอาจจะเป็นผ้าไหม อายุพันปี แต่เขามองคุณอ่ะเป็น ผ้าเก่าๆ ที่ไม่มีราคา คุณอาจจะเป็นผ้าไหม ราคาแพงอ่ะ แต่เขามองคุณอ่ะ เป็นผ้าที่ไม่สวย ไม่ถูกใจ เหมือนคุณอ่ะ สวยไม่ ถูกใจ เพศตรงข้าม คุณอาจจะสวยในแบบของคุณ คุณอาจจะสวยในแบบของคุณน่ะ แต่เพศตรงข้ามอ่ะ เขา ไม่ถูกสเปค ฉันไม่ถูกใจอะไรประมาณเนี้ย ในอนาคตนี่นะ ในอนาคตเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องเศร้าไปเลย เพราะในอนาคตเนี่ย คุณจะได้เจอเนื้อคู่ คุณจะมีความสุขกับการเที่ยว การร้องเพลง การร้องคาราโอเกะ ในอนาคตเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ จะมีเพศตรงข้ามมาตกหลุมรักคุณ คนคนนี้เป็นคนอายุน้อยกว่า อาจจะเป็นทหารหรือตำรวจ ในอนาคตเนี่ย คุณจะสมหวังในความรัก และปัญหาทุกอย่างเนี่ย คุณจะสามารถแก้ไขได้ จะมีเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาสนใจคุณ พร้อมกันสองคน จะมีเพศตรงข้ามสองคนมารุมมาตุ้มมาลุมรักคุณ ทำให้คุณเลือกไม่ถูก เป็นแบบ จะมีคนสองคนมารักคุณน่ะ ในบางครั้งเนี่ย คุณก็ได้รับการเอาใจใส่อย่างดี และในบางครั้งเนี่ย คุณก็ถูกต่อว่าอย่างรุนแรง เหมือนผู้ชายที่มีภรรยาสองคน ในอนาคตเนี่ยจะมีคนสองคน เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ และทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีสีสัน เหมือนคุณเป็น นักร้อง เป็นเดอะสตาร์ จะมีคนอายุน้อยกว่า และคนที่อายุ มากกว่ามาชอบคุณนะ จะมีคนที่แก่กว่าคนหนึ่งและคนที่เด็กกว่าคนหนึ่งอ่ะ มาตกหลุมรักคุณ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ย มีความ สุข คุณก็จะมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็นน่ะ แต่ว่าถึงคุณจะแบบไม่ได้ต้องการเรื่องความรักนะ แต่กองเนี้ยมันขึ้นเกี่ยวกับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักนะ สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานขอพรกับพระเจ้าเนี่ย จะสมหวัง จะมีคนนะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ตอนคุณลำบาก คุณไม่จำเป็นต้องกลัวนะ เมื่อคุณน่ะ กำลังมีปัญหากับคนที่มีอำนาจมากกว่า เมื่อคุณมีปัญหากับคนที่มีอำนาจมากกว่าเนี่ย จะมีคนยื่นมือมาช่วย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนสวรรค์น่ะคอยช่วยเหลือ ให้คุณเนี่ยเดินไปข้างหน้า ด้วยความระมัดระวัง คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีอำนาจเหมือนหนูน้อยตัวเล็กจิ้วเดียวที่เป็นเพื่อนกับหมี คุณน่ะจะมีปัญหากับคนที่มีอำนาจมากกว่า แต่คุณก็จะมีคนช่วยเหลือ ซึ่งก็เป็นคนที่มีอำนาจบารมี เช่นกัน คุณจะไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจ แต่คนที่จะเข้ามาช่วยคุณ เขาก็เป็นคนที่มีอำนาจบารมีมาก ไม่แพ้กันค่ะ เรามาดูทีมสุดท้ายนะคะ Be Patient เนี่ย เหมือนกับว่า อย่ากลัว ทุกประสบการณ์เนี่ย ล้วนแลกมาด้วยความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าขี้ขลาด จงอย่าขี้ขลาดและอย่ากลัวในสิ่งที่ มันต้องเจอ เมื่อเกิดเป็นชายไทย ถึงคุณไม่อยากจะไปเกณฑ์ทหารน่ะ แต่มันก็ต้องเกณฑ์ มันเป็นความผิดของคุณเองที่คุณไม่ไปเรียนรอดอ แต่ถ้าคุณเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยก็รอดไป มันมีสัญญาที่ผูกมัดคุณ คุณต้องทำตามกฎระเบียบ อย่างเคร่งครัด คุณถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ คุณถูกผู้ใหญ่บังคับให้ ทำงาน ให้เรียน และคุณน่ะไม่มีอิสระ ไพ่ใบนี้หมายถึงให้คุณทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะ อันนี้คือการขออโหสิกรรมนะ ไพ่บอกว่าให้คุณขออโหสิกรรม ไพ่บอกว่าเมื่อคุณอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยแล้วคุณไม่ฟินไม่แฮปปี้ โลกใบนี้กว้างใหญ่ไพศาลนกน้อยทำรังสองรังยังได้เลย แม้แต่นกยังมีสองบ้าน ถ้าคุณอยู่บ้านหลังเนี้ยแล้วคุณไม่มีความสุขก็ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นถ้าทำได้ ถ้าคุณทำงานอยู่บริษัทเนี้ยแล้วถูกด่าทุกวันถูกแกล้งทุกวัน ความสามารถระดับคุณเนี่ยก็ต้องหางานใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ที่ไหนแล้วไม่สบายใจก็ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ถ้าทำงานไหนแล้วไม่สบายใจก็ให้หางานใหม่ คุณจะถูกผู้ใหญ่เพ่งเล็งโทษ มีคนแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีคุณ คุณถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ถ้าตกงานอยู่เนี่ยจะหางานทำได้ คุณมีสัญญาบางอย่างผูกมัดน่ะ เช่น อาจจะเป็นหนี้สิน หนี้สิน คุณมีหนี้ธนาคาร คุณมีหนี้สิน คุณมีปัญหาทางด้านการเงิน คุณติดหนี้ คุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกับภาระหนี้สินที่ตัวเองเผชิญอยู่ คุณมีปัญหาทางด้านการเงิน คุณมีปัญหาทางด้านหนี้สิน นี่คือสิ่งที่คุณเนี่ย ต้องเผชิญ โอ้โห ในอนาคตคุณจะร่ำรวยมากเลยนะ เนี่ย คนที่เลือกกองเนี้ยถือว่าคุณน่ะจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างมหาศาลนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัล อาจจะได้รางวัลอะไรสักอย่าง รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลพระพิฆเนศ คุณมีสิทธิ์ถูกหวย ดีใจกระโดดโลดเต้นเนี่ยถูกหวย คุณมีเกณฑ์ได้มรดกได้เงินก้อนโต ธุรกิจที่คุณลงมือทำเนี่ยจะออกดอกออกผลสวยงาม เหมือนคนปลูก มันแก้ว คุณอะจะหาเงินได้เยอะ จะได้มรดก จะถูกหวย มีเกณฑ์ได้รางวัล ท่านจะมีชื่อเสียง จะมีคนอายุน้อยกว่า2คนอะมาตกหลุมรักคุณ คุณมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่อง การย้ายงาน การย้ายที่อยู่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การลงทุน การค้าขายนำไปสู่ความร่ำรวย มีเกณฑ์ถูกหวยได้เลขเด็ด มีเกณฑ์ได้รับรางวัล ถือว่าเฮงเฮงเฮง มีคนมารักและมีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟุกฟุก ไม่มีอะไรที่ต้องเครียด เทพีสื่อสาร นกไนติงเกล คุณมีเกณฑ์จะได้ไปทำงานต่างประเทศด้วยนะ อาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ หรือได้ไปทำงานเมืองนอก สุขภาพของคุณจะแข็งแรงขึ้น เพราะคุณน่ะ ล้างสารพิษด้วยดีท็อก นี่คือหญ้ากราส ไฟเบอร์ดีท็อก ดื่มทุกวัน เขย่าเขย่า เช็คเช็คเช็ค คุณจะต้องซื้อไฟเบอร์ดีท็อกมากินเพื่อให้ร่างกายฟิตเปรี๊ยะแข็งแรง ท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ แจ็คเดินทางไปเมืองยักษ์ แจ็คเมื่อเดินทางไปเมืองยักษ์ก็ไปกอบโกยผลประโยชน์ไปขโมยของเข้ามาอีก หมายความว่าคุณน่ะ ตัวคุณน่ะจะได้เงินจากคนต่างชาติ คุณจะได้เงินจากคนต่างชาติ คุณอาจจะได้ไปเมืองนอก คุณอาจจะได้แฟนเมืองนอก จะมีคนยกย่องในความสามารถของคุณ ถ้าคุณเป็นเซลล์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นนักขายที่ถ้าคุณเป็นเซลล์อ่ะบอกได้เลยว่าคุณอ่ะจะได้เหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับการยกย่อง ได้รับถ้วยรางวัล ได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับใบเกียรติบัตร ใบเกียรติคุณพนักงานดีเด่น คุณกำลังจะได้รับการยกย่อง คุณจะได้รับการยกย่องในสายงาน มีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ ร่างกายของคุณจะแข็งแรงขึ้น ปัญหาที่เผชิญอยู่เนี้ย จะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ทีมนี้ถือว่าดวงดีค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา ขอให้ทุกท่านโชคดี เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ